ไปให้กำลังใจคนที่เก็บชั่วโมงอะ พี่จะเอาบ้านรองไป ตอนนั้นน่ะหน้าจอพี่หมุนติ้วเลยแหละ มันมันไปบ่ได้เลยแหละกดบ่ได้เลย แม่นแม่น เพราะว่ามันมันมันเจอกับตัวพี่เองเลยอันนี้พี่บ่ได้ไปฟังไผมาเลย แต่ว่าเขาก็บอกอยู่คนที่เว้านะเขาก็บอกอยู่บางคนเขาก็บ่เชื่อดอก ถ้าจักสิว่าฝันดีหรือฝันหยัง <laughs> พี่บ่ได้เล่นวะน้องแมว บ่ได้ไปอีกล่ะไปไส บ่ได้ไปไสอีกไอ้สะเดา เจ้าบ่ได้อยากได้ อิหยัง บ่เข้าใจอ้ายสะเดา บ่ได้ไปอีกเจ้าบ่ได้อยากได้ งงนำคำ งงนำค่ะว่าซั้นเออ งงคือกันเดะเนี่ย เว้าอิหยังนี่บ่เข้าใจนี่ น้องน้องแมวงงพี่เว้าบ่หรือว่าจั่งใด หือ งงพี่เว้าบ่ หรือว่าจั่งใด อ๋อแมวยิ้มงงบ้านใหญ่ว่าซั้นงงอ้ายสะเดาค่ะว่าซั้นหั้นเห็นบ่ สิมางงบ้านใหญ่อิหยัง บ่ว่าแต่แมวยิ้มแหละพี่ก็งงคือกันแมวนอน จักเพิ่นเว้าอิหยังบ่เข้าใจ อืม คือดีก็เว้าขึ้นมางงคือกันน่ะ งงบ่แมวนอน ขอบคุณสิบล้านดวงใจนะคะ มาเด้อมากินข้าวนำกันเด้อค่ะ พี่ปะทูจ้านะคะ มากินข้าวนำกัน มื้อนี้อาจจะบ่มี อ๋อเฮ็ดเองจ้ะ เว้าแบบนี้ยิ่งตอกย้ำว่าซั่นอิหยังโอ้ พี่เฮ็ดเอง พี่ก็ลืมอัน อันนี้เนาะ